สดีจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้ผมจะ ยิงบาโลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ผมจะแข่งกับแดเนียล
อ๋อแข่งกับพี่แดนซ้อมไว้ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
ไหนดูเดี๋ยวก่อนบูนัสดูก่อนอ้าวไหนดูซิมาเลย เริ่มเลยค่ะ เล็งก่อนลูกเล็งก่อน
ผมไม่ทำสองอันได้
ได้ต้องเล็งก่อนค่ะเล็งเล็งดีๆ
ทำอย่างนี้ก่อน
ไหนดูซิ
สองอัน
โอ้โห เล็งให้แม่นๆค่ะ ซ้อมไว้ โอ้โห ท่าสะบัดปืนนี่สุดยอด strong เกอร์ โซฟี่ strong ไหมคะ
สองสี่
หันหน้าโอ้โห เอาไม่เล็งก่อนสิลูกเล็งก่อน เล็งดีๆเล็งดีๆ ไม่โดนเลยเล็งดีๆเล็งดีๆ เย้ หันหน้ามาทางนี้ก่อน เย้ กูดไหมกูดไหม
พูด
โซฟี่ good job โอ้โห สุดยอด
ออก ต้องกดอันนี้แล้วก็เดี๋ยวมัน ออก
อ๋อโอเค ให้บูบูตั้งให้ใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
หรือว่า น้องจะยิงสองกระป๋องนั้นให้ล่วงก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคหามาเปิดกันเด้ออีล่าโอ้โห ท่าสะบัดปืนของอีล่าสุดยอด เล็งก่อนลูกเล็งก่อนยิง อ้าวไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ผมต้องฟังก่อน
โอเคจะเริ่มใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวบูนัททำให้ค่ะบ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายอย่างนี้ก่อน
บ๊ายบายแต่ผมไม่ต้องติดอากาศจริง
อะไรนะโซฟี่ทำเองได้ใช่ไหมอ่ะบูนัทไม่ต้องทำไหนดูไหนดูดิ
ใช่
น้องจะตั้งยังไง อยากให้บูนัทช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยเอง
โซฟี่ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
ผมทำเองได้
โอเค นี่เขาน้องใส่แว่นทำไมคะเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวมันฮิตจนพวกพี่อายแล้วก็เดี๋ยวมันตาบอด
อ๋อ safe ใช่ไหมคะน้อง
ใช่
โอ้โหอีล่าทองคำเป็น safe ใส่แว่นตาเพราะว่ายันกระสุนกระเด็นใส่ตาอย่างงี้ ถูกต้องถูกต้อง เด็กๆด้วยนะคะ ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมคะน้อง
ใช่
ต้องทำยังไงบอกมาบอกเพื่อนๆก่อน
ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ต้องใส่แว่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่แว่นเพื่ออะไรคะ
เพราะว่า
หันหน้ามาหา หันหน้ามาหาบูนัสก่อนค่ะ อ่ะ ใส่แว่นทำไมคะทำไมต้องใส่แว่น
เพราะว่า
คุยดีๆคุยทางนี้
ต้องยิงในกระจกมันกระเด็นใส่ตา
อ๋อ ต้องใช้ปืนยิงแล้วลูกปืนจะกระเด็นใส่ตา Good girl ค่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบา
ส่งจุ๊บด้วย <laughs> ล่าเอ้ย
ย
สบอฮะ
บ๊ายบา
โอ้
ย